มาค่ะ ตอนนี้เรามา รอเชียร์ sweeper รับนักวิ่งใจสู้กลุ่มสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยนะคะ ขณะนี้เวลา 8:30 น.ค่ะ เราออกสตาร์ทระยะ half กันที่เวลาตี 5นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นักวิ่งกลุ่มสุดท้ายแล้วก็ sweeper ของเรานะคะ สุดยอดมากเลย ไม่ธรรมดา คนวิ่ง 21 โลได้นี่ต้องแข็งแรงแล้วก็ซ้อมกันมาพอสมควร สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดเลยค่ะ เรามาเป็นกำลังใจให้ สุดยอดเลยค่ะ พรมน้ำเงิน สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ sweeper ใส่รองเท้าผิดหรือเปล่าคะ sweeper เรา <laughs> sweeper เราใส่รองเท้าผิดข้างหรือเปล่าคะ <laughs> สุดยอดเลยค่ะ 21 โลไม่ใช่ธรรมดาค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ เย้ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ